เฮโยกรับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอุเคอุเคนนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อีกแล้วนะครับก็ไม่ใช่คลิปเกมเหมือนที่ทุกคน เคยดูกันนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับก็แบบว่าส่วนตัวชอบอะไรอะไรประมาณนี้เนาะเริ่มด้วยรองเท้าก่อนเลยนะครับอย่างที่คิดที่แล้วเคยบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวรองเท้าที่มีทั้งหมดอยู่ในบ้านนะครับก็เน้นเป็นพวกรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าหนังอะไรอย่างนี้เนาะเอาเฉพาะที่แบบเป็นแบรนด์ที่แบบพอจะรู้จักกันนะครับผมมีทั้งรองเท้าของผมแล้วก็ของพี่ขวัดเคนเคซี่เลยนะหยิบมากันทั้งบ้านเลยน่ครับก็มีไม่เยอะนะครับก็เท่าที่ดูก ก็1ิบกว่าคู่เดี๋ยวจะบอกว่าอันไหนของผมแล้วก็อันไหนของพี่ขวัญบ้างนะครับแล้วก็มาดูกันว่าปีนี้ผมมีกี่คู่นะครับตอนต้นปีตอนที่ถ่ายนี่คือ วันที่3 1มเมกรามนะครับสิ้นปีเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมซื้ออะไรมาเพิ่มบ้างนะครับแต่คงไม่ได้เยอะมากหรอกปีหนึ่งผมน่าจะเต็มที่ก็5 6คู่หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับก็ม,มาดูกันว่าตอนนี้มีอะไรกันบ้างเลยดีกว่านะครับผมเป็นรองเท้าทั้งหมดนะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนะี่ยจะเริ่มเป็นพวกของเล่นหรือว่าอะไรก็ตามที่ผมสะสมละกันนะครับจะค่อยๆแบ่งปันประสบการณ์กันไปเผื่อน้องๆคนไหนกําลังแบบไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนดีนะครับแบบก็สําหรับแบบ เผื่อใครที่แบบอยากสะสมรองเท้าอะไรอย่างนี้ก็จะมาดูรองเท้าที่ผมสะสมไว้เป็นแนวทางก็ได้เผื่อว่าใครที่อยากจะได้ตามแบบเฮ้คู่นี้สวยแ่ะไปซื้อมากดีกว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าใครที่อ่าในคลิปต่อ,ตอไปใครที่แบบอยากลองซื้อของเล่นอะไรอย่างงี้ก็จะได้รู้ว่าเอ้มันมีของเล่นแบบนี้แบบนี้นะจะได้ซื้อตามได้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มาขอคําปรึกษาได้นะครับว่าแบบเอ้พี่ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะช่วยเต็มที่เลยนะครับเรื่องของสะสมเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่ามันแพงมของนอกกา ซื้อทาไมไสลสาลนนะครับก็จะบอกว่าของบางอย่างเนี่ยมันขายต่อมันก็ยังได้ราคาเนะี่ยรองเท้าบางคู่หรือเสื้อผ้าบางชิ้นเนี่ยที่มันมีแบรนด์จริงๆเนี่ยคือขายต่อเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ราคาที่แพงขึ้นด้วยซ้ำนะครับหรือว่าถ้าเราเก็บดีๆจริงๆเนี่ยมันอาจจะลดลงมานิดนึงอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ลดเยอะนะครับแต่ว่าบางคู่บางอะไรเงี้ยที่มันไม่ได้คิดจริงๆเนี่ยบางทีมันก็เหมือนซื้อมาใส่เฉยๆครับราคาก็ตกไปตามงสภาพาเนาะส่วนของเล่นเนี่ยมันเป็นความสุขทางใจนี้ห้ามกันไม่ได้นะครับ บางคนชอบซื้อลิปสติกบางคนชอบซื้อเสื้อผ้าบางคนชอบเก็บสแตมอะไรเงี้ยก็ นานาจิตต่างนะครับการซื้อของเล่นก็ไม่ต่างกันนะครับก็เป็นของสะสมเนาะโอเคพูดมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีรองเท้าอะไรกันบ้างเริ่มจากของพี่ขวัญกันดีกว่านะครับของพี่ขวัญมีไม่เยอะมากนะครับมีไม่กี่คู่เท่านั้นเองนะครับจากไนกี้ละกันเพราะว่าพี่ขวัญมีคู่เดียวนะครับก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับในไอคลิปเปตัวเองอะไรเงีนะ้ยเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่ซื้อให้พี่ขวัญพี่ขวัญก็ยังคงไม่ได้ใส่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปญี่ปุ่นไง ก็จะเป็นไนกี้แอร์แ90ฟิชเชอร์ลิงกับพารานะครับผมเป็นคอร์รปกับพาราเออนะครับราคาคู่นี้อยู่ที่ประมาณ13,500นัะแต่นี่ได้มาได้มา1 3 0 0 0นะครับเพราะว่ามีตำหนินิดนึงเนาะครับก็นิดเดียวจุดเล็กๆนะครับก็ได้ลดลงมา500ก็โอเคนะครับแล้วก็พี่ขวัญเนี่ยไม่เคยใส่แล้วก็แมทติสโซด้วยนะครับแต่ฉีดสเปรย์กันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับก็โดนน้ำราดโดนอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะโดนอะไรเลอก็แค่เอาน้ำเช็ดๆถูๆก็ออกแล้วนะครับคู่นี้เป็นครับ ของพี่ขวัญเนาะคือเป็นคู่ที่แอบอยากได้เองอีกคู่หนึ่งนะ <c oughs> ไม่ได้อาจจะซื้อมาใส่เองนะถึงมันจะหวานๆหน่อยแต่มันก็ดูสวยนะครับโอเคเก็บไป คู่ต่อไปของพี่ขวัญคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ผมซื้อให้พี่ขวัญอีกแล้วนะครับเป็นรองเท้าที่ซื้อมาที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนั้น NMD กําลังดังแบบดังถึงสูงสุดเลยนะครับก็เป็น NMD 4นี้นะครับเป็น R1 นะ นี่ป้ายทงป้ายแท็กอะไรของมันเนี่ยพวกเขาเรียกว่าแท็กใช่ไหมมันจะเป็นสีเนี่ยสีเดียวกับรองเท้าเลยนะครับมันสีอองแนวชมพูอ่อนๆผสมส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะใส่แล้วสวยดีนะครับคู่นี้อยากบอกวิลกรรมพี่ขวัญมากคือซื้อเฮดบุ๊กใช่ไหมนางก็ใส่เลยเว้ยใส่วันถัดไปแล้วก็ไปเดินที่ญี่ปุ่นนี่แหละแล้วก,ก็เละเลยแบบดำเลย <laughs> ตั้งกลับมาซักอย่างเร็วนะครับขัดออกนะครับก็ยังโชคดีที่มันยังขัดออกมันเป็นรอยดำมาเล่นรู้แบบดําตรงเนี้ยดาแบบดํามากนะครับก็ได้มาราคาป้ายที่ญี่ปุ่นก็น่าจะประมาณก็น่าจะอยู่ประมาณ5,000ันกว่าบาทปะห้าพันหกร้อยอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็คือราคาป้ายนั่นแหละนะก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับไปต่อกันเลย คู่ต่อไปของพี่ขวัญเนีครับเป็นคู่นี้อ่าสวยมไหมเป็น k คสวิตนะครับผมเป็นแบรนด์เคสวิตก็ราคาป้ายก็น่าจะอยู่ประมาณ1ันสองพันปะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคือแบบพื้นสวยมากอะสีสวยนะเดี๋ยดูรองเท้า คือมันใส่ง่ายมากเลยนะทรงดีไซน์รองเท้าประมาณนี้คือใส่เข้ากับทุกชุดอยู่แล้วอ่ะค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็ซื้อมาแบบประมาณ2-3ปีได้แล้วนะครับคือป้ายยังห้อยอยู่เลยนะครับคือนางไม่ใส่จริงๆนะไม่แบบเสียดายนะคือค่อนข้างสวยมากเลยนะครับามแบรนด์นี้ไม่แพงแล้วก็สวยสวยมากๆเก็บไว้เฉ э ยๆอ่ะมัน,ย,นย,ยังไม่ยังไม่เป็นไรเลยยังไม่แตกยังไม่อะไรเลยนะครับคือแบบงานดีมากนะครับก็ประมาณนี้ต่อไปเป็นคู่สุดท้ายของพี่ขวัญแล้วนะครับที่เป็นรองเท้าพ่าใบนะ ก็จะเป็นรองเท้าที่ยอดฮิตในขณะนี้นะครับสำหรับสาวๆแล้วก็มีผู้ชายบางคนก็ชอบเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์ฟิลล่านั่นเองนะครับผมนี่เป็นตรงน,นี้เป็นสีลุงนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่าคือตอนนี้ใช้กล้องโซนี่ซึ่งมันพับจอไม่ได้อัดเองคนเดียวเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าภาพโฟกัสไหมหน้าตาจะเ,เป็นยังไงอะไรยังไงคือไม่รู้จริงๆนะครับตัวนี้คือสวยมากนะครับให้ดูเลย สวยจริงๆเนีครับเสริมส้นสูงมากเลยเนาะใส่แล้วสูงเลยอะก็อองแนวเกาลกหลีเกาหลีแบบใส่ได้ทุกชุดอีกแล้วนะคือแต่งตัวง่ายมากสําหรับใส่รองเท้าคู่นี้ซื้อมานั้นแต่ไปเกาหลีก็ประมาณปีที่แล้วนะรประมาณสิงหา กันยาอะไรประมาณนี้จำไม่ได้นะครับประมาณ5 6เดือนแล้วอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ราคาซื้อที่เกาหลีอันนี้เป็นของนางนางซื้อเองนะรู้สึกว่ามันจะไม่แพงประมาณพันสองพันนะครับฟิลลาเป็นรองเท้าที่ถูกมากแล้วก็ใส่สบายใส่ง่ายใส่สวยกับทุกชุดอยู่แล้วนะครับเหมาะสำหรับสาวมากๆของพี่ขวานก็ประมาณนี้นะครับก็บวกลบราคากันเอาเองเนาะต่อไปเป็นสําหรับผมแล้วนะครับเป็นคนที่ชอบรองเท้ามาตั้งแต่เด็กนะครับเราก็อยากได้อยากซื้อนะครับแต่ว่าไม่มีตังค์เพื่อมีตังค์มาตอนหลังๆแล้วแบบอยากลองเป ให้ตัวเองบ้างเพิ่งแบบกลับมาเก็บสนีเกอร์จริงจังแนวคือแบบก่อนหน้านี้ไปซื้อพวกของเล่นเบ k ยอะไรเยอะมาก ตัวปนี้ก็คงจะซื้อรองเทา้าซื้อเสื้อผ้าอะไรให้ตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็ของเล่นก็อ่าเริ่มจะลดลงแบบเลือกเฉพาะอันที่ชอบจริงๆมาซื้อเก็บไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่จะเก็บแล้วนะครับผม <c oughs> ก็แต่ที่ใส่รองเท้ายังเหลือเฟือนะครับยังซื้อรองเท้าได้อยู่นะครับก็มีแผนว่าเดือนหน้าว่าจะซื้ออีกหนึ่งคู่แต่ว่าไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอดูเงินก่อนนะครับไม่ปวดแลกนะโอเคมาเริ่มที่คู่ที่ผมไม่เคยใส่เลยดีกว่าไม่เคยใส่ไปข้างนอกนะครับเคยแต่ลองคู่นี้คื eqt นะคะของ adidas เนี่ยครับ adidas คนไทยเรียก adidas นะแต่ว่าออกเสียงจริงมัน adidas ประมาณนี้นะครับ adidas นะ เป็น EQT สีอะไรก็เป็นสีน้าเงินนะตรงเนี้ยตัวนี้เป็นสีน้าเงินนอกนั้นเป็นสีขาวหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นสีดําพื้นเป็นสีดำเนาะก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าสีอะไรนะครับมันเป็น EQT support เขียนประมาณเนี้ยนะก็ราคาป้ายประมาณ8,00 0กว่าบาทนะครับพี่ขวัญซื้อมาให้จากออสเตรเลียนะครับแต่ว่าพี่ขวัญไม่รู้ไซส์รองเท้าวิพีนะครับเขาก็เลยซื้อไซส์ที่จะยังใส่ได้มาเพื่อนะครับ <c oughs> ก็คือใส่ไม่ได้นี่เองนะครับพี่เอามาแล้วก็คือแบบมันคับมากคือใส่ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่เลยนะครับแบบเสียดายตังมากคือพี่ขวัญนุชาซื้อมาให้เนาะแปดพันกว่าบาทเอามาเก็บไว้สวยๆนะครับคือใส่ไม่ได้ต่อไปเป็นแบรนด์อื่นนะครับที่มีบ้างน,นิดหน่อยก็อย่างเช่นคู่นี้นะครับก็จะเป็นรองเท้าสเก็ตเชอร์นะครับเป็น รองเท้าวิ่งนะครับสำหรับพี่พี่ก็ใช้ไปวิ่งนะครับแต่ว่าสังเกตได้ว่ามันก็ไม่ค่อยดําเท่าไหร่ก็คือพี่วิ่งไม่เท่าไหร่นั่นเองนะครับถินไน้อ้วนแบบนี้เนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปออกกําลังกายนะครับแต่ว่าถ้าไปได้นเนี่ยก็จะใส่คู่นี้ไปวิ่งนะครับก็เป็นรองเท้า s เกชเชอร์ราคาก็ไม่น่ากี่บาทนะประมาณพันสองพันสามพัประมาณเนี้ยก็หาซื้อได้ตามแบบช็อปสเกชเชอร์ั่วไปนะฮะ ราคาป้ายเลยนะครับก็เป็นรองเท้าวิ่งเนาะก็ราคาประมาณนี้แหละต่อไปเป็นรองเท้าที่เคยใส่ไปงานครั้งเดียวนะครับเพราะว่าตีมงานเนี่ยมันคือให้แต่งตัวสไตล์วินเทจสไตล์คาวบอยอะไรอย่างงี้ก็เลยไปซื้อรองเท้าหนังมานะครับสังเกตได้จากพื้นนะครับคือพื้นโค่นใหม่รู้สึกว่าซื้อมาผิดไซส์นะครับคือมันคับมากตอนนั้นรีบซื้อก็เลยแบบไม่ได้วัดอะไรให้มันดีๆนะครับคือคับมากใส่แล้วปวดเท้าสุดๆนะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะครับก็จริงๆก็อยากใส่อยู่แหละนะแต่มันคับ ไปก็เป็นรองเท้ายี่ห้อพาราเดียมนะครับก็สามารถซื้อได้ตามช็อปเย่อะไรพวกเนี้ยนะในกรุงเทพเนาะราคาก็หกถึงแปดพันเนี่ยประมาณเนี้ยเนาะไม่แน่ใจเรื่องราคาเหมือนกันนะครับมันเป็นรองเท้าหนังแบบหนังเลยอะหนังดีเลยอะแต่ว่าเก็บไว้อ่าซื้อมาประมาณ2ปีได้ละมั้งเวลาเก็บไว้แล้วมันไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเก่าไปเองนะรองเท้าหนังพวกเนี้ยมันก็จะแตกๆอะไรหน่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะมันดูเก่าขึ้นนะ ตามความคิดพี่นะคือมันยิ่งแตกยิ่งแบบยิ่งเซอร์มันยิ่งโอเคนะแต่ว่าเนื่องด้วยมาใส่แล้วมันเจ็บกันเลยไม่ได้ใส่ครับผมถ้าสวยดีนะครับโอเคมารองเท้าต่อไปนี้จะเป็นไนกี้ทั้งหมดแล้วนะครับพี่เป็นคนที่ชอบไนกี้มากนะครับแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยจะมาชอบ Adidas นะครับอ๋อลืมลืม Adidas ของตัวเองลืม Adidas ของตัวเอง2 2 2คู่นะครับโอเคต่อมาจะเป็นคู่นี้นะครับคือจริงๆมี EQT แล้วใช่ไหมลืมลืมเลย2คู่ก็จะเป็นคู่นี้นะครับเป็นรองเท้าคู่แรกที่พี่เก็บตังค์ซื้อด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เอ้ไม่ดิมีคู่หนึ่งพี่เคยซื้อแวนนะครับแต่ว่าแวนคู่นั้นอะ่ะพี่ทิ้งไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเยินมากนะครับก็เลยทิ้งไปตอนนั้นแบบไม่ได้ไม่ได้รักษาของเท่าไหร่อ่ะคือแบบไอแวนคู่นี้มันซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ไมันเป็นแวนหุ้มข้อสีดําธรรมดารุ่นธรรมดาเลยนะครับก็ประมาณสองสามพันบ้าจะไม่ผิดแหละแต่ ว่าใส่ใส่แบบใส่ไม่บรรยำบรรยังใส่ไปทุกที่ใส่จนเล็กแล้วก็มีคู่นึงเป็นคอนเวิร์สสีแดงนะครับแต่อันนี้ไม่หุ้มคอนะ่าจะชักเทเลอร์นะอันนั้นก็เอาไปบริจาคเนี่ยเพราะว่าใส่ใส่ ไม่ได้แล้วนะครับคือแบบมันเก่าแล้วอ่ะก็แลวไปบริจาคนะครับก็ประมาณนี้นะมารุ่นนี้ที่เก็บตังค์ซื้อเองนะครับเป็น NMD R1 OG เนะครับเป็นแบบตอนนั้นแบบราคา1 0่นื่นสมนะมื่นสองนะครับได้มามื่นสองนะครับตอนนี้ราคามันยังประมาณมื่นหนึ่งอยู่เลยนะคือแบบเอามาตามากคืออยู่ประมาณ2ปีแต่ราคาแบบแทบไม่ลดอ่ะใส่ตลอดไปไหนก็ใส่ NMD คู่นี้นะครับโคตรเท่นะครับไปมหาลัยก็ใส่คู่นี้คือแบบน้อยคนที่จะใส่นะครับเพราะว่าช่วง นั้นคือรองเท้าหมื่นหนึ่งแม่งแพงมากแต่ตอนนี้รองเท้าแม่งแบบหมื่นกว่าคือแบบรองเท้าราคาธรรมดาไปแล้วนะผู <c oughs> <c oughs> ้นี้ใส่ก็โอเคนะครับใส่ได้กับทุกชุดนะครับใส่อะไรก็ ก็เทอะ NMD อะนะต่อไปเป็นรองเท้าที่พี่คิดว่าใส่สบายที่สุดในบรรดาทุกรุ่นที่เคยซื้อมาแล้วนะครับเป็น Adidas DC ที่เคยรีวิวไปนะครับ Static นะครับสี Static เนาะใส่แบบโหโคตรสบายเหมือนบินได้อะแบบนิ่มมากอะแบบให้ยืนทั้งวันยังยืนได้นะครับแบบเสียดายมากไปกินพิซซ่าแนละ้วเผลอเหยียบพิซซ่าที่คนทำหล่นไว้นะครับเลอะนะครับไม่เป็นไรมันเป็นชิลเนาะก็สามารถลอกทิ้งออกได้แล้วก็แปะใหม่นะครับก็เสียตังค์กันไปนะแต่ว่า ตอนนี้ยังยังไม่มีปัญหามันยังไม่ขาดเราก็ใส่เดินได้อยู่นะครับก็ไม่เป็นไรหลืก็ไม่เป็นไรนะครับหนูไม่ได้เอามาทาหน้าอยู่แล้วนะครับก็นี่ได้มาราคาอย่างที่บอกพี่ขวัญซื้อให้คู่นี้ก็ราคา12,500เออเนี่ยครับได้มาราคารีเซลประมาณนี้12,500ตอนนี้ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ1 2 0 0 0หไม่ไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งอ่ะถ้าเกินหมื่นสี่นี่คือแม้โคตรแพงเลยนะครับประมาณ12 0 0 0นเนี่ยกำลังดีนะครับต่อมาก็เป็นคู่นี้นะครับที่ซื้อเองนะครับ อ่าอันนี้ก็ใส่เยอะเหมือนกันคือใส่เป็นลุยมาหลายประเทศแล้วนะครับคือเป็นลุยหิมะมาด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับคู่นี้เป็น n นกี้แอร์แ97จาชื่อชื่อรุ่นไม่ได้ชื่อสีไม่ได้แต่มันเป็นสีเทาๆขอบสีทองประมาณเนี้ยนะนี่ประมาณนี้นะ,นนนะครับนี่ข้างหน้าเนี่ยครับคู่นี้ก็ได้มาราคาป้ายเพราะว่ากดจากเว็บไนกี้นะครับ6,700บาทนะครับก็ใส่ลุยไปทุกที่หลายที่มากไม่ได้ใส่สบายขนาดนั้นตามสไตล์ไนกี้นะครับก็พื้นแข็งชิบหายเลยนะครับแต่ว ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ปวดเท้ามากขนาดนั้นนะครับอันนี้คือเริ่มมาเก็บสนิเกอร์จริงจังก็ประมาณคู่ต่อไปไม่ใช่คู่นี้คู่นี้คือได้มาด้วยความบังเอิญครับผมคือตอนนั้นคือไปรับคิ้วรองเท้าที่ญี่ปุ่นมาแล้วลูกค้าสั่งเป็น Air Max 97 4 Silver b u l l e t นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นอะ่ะไม่ได้เช็คคือแบบไม่ค่อยรู้เรื่องรองเท้าอะไรเท่าไหร่ก็เลยแบบก็ถ่ายรูปคู่นี้ให้เขาดูนะครับก็มันเป็น Vapor Max สี i l v e r อ u l l ุ t เนะครับ Vapor Max 97คือมันต่างกันที่พื้นรองเท้า ไออันนี้จะเป็นเหมือนสตาร์ใช่ไหมแต่เนี่ยคือ9 97มันจะพื้นประมาณเนี้ยเข้าใจไหมก็คือรุ่นนี้แต่สีนี้ที่เขาต้องการนะครับผมก็แต่เราถ่ายคู่นี้ไปเขาบอกเอาคู่นี้ที่ก็ถามแล้วว่าใช่ไหมเนี่ยผมก็ถามแล้วนะเขาบอกใช่ก็ซื้อมาราคาประมาณราคาป้ายอะ่ะจะไม่ได้เท่าไหร่นะประมาณ67,00พันเนี่ยประมาณนั้นแหละ ก็ได้มาก็มาถึงแล้วลูกค้าบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะผมก็ไม่ใช่ใช่ไหมงั้นเก็บเองก็ได้ครับแล้วก็โอนตังค์คืนเข้าไปก็ซื้อเท่ากับว่าซื้อเองซื้อให้ตัวเองนะครับก็เป็นคู่ที่ใส่บ่อยมากนะครับเพราะว่ามันใส่ละสูงมม่ใส่ละสูงลวสีมันก็ถูกใจอะคือตอนตอนมันมาใหม่ๆนะคือมันสวยมากแต่นี้คือไม่ได้ซักเลยนะครับตั้งแต่ได้มานะคู่ต่อมาที่ซื้อ น่าจะเป็นคู่นี้นะครับคู่นี้คือไปเกาหลีกับพี่ขวัญมาแล้วก็ซื้อมานะครับผมเป็น air max 98นะครับสีอะไรไม่รู้แล้วก็เลอะแล้วด้วยนะครับใส่ไปสยามแล้วแบบโดนคนเหยียบมั้งอันนี้ไม่ได้ฉีดสเปรย์นะครับก็เลอะนิดนิดหน่อยหน่อยใส่ไปประมาณ 3 4ครั้งได้นะคู่นี้ก็ใส่เปงานจามือเบียนเคมารอบ2รอบมัง้งแล้วก็ไปเที่ยวสยามมันก็ไปเซนลาดอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะคือพื้นน่ะสวยนะครับดูโอเคเลยแล้วก็สีมันจีจ้าดีตอนนั้นไม่รู้ทําไมถึงซื้อนะครับค,คิดกับตัวเองในใจว่าอามาเกาหลีทั้งทีซื้อรองเท้าสักคู่ดีกว่าหาคู่ถูกใจไม่ได้คือไอตัวนี้มันถูกใจที่สุดแล้วเราไม่มีรองเท้าสีจีจ้าเลยพอสักคู่หนึ่งก็ได้มาคู่นี้นะครับราคาป้ายก็ประมาณ6 7,000พนะครับ จำราคาไม่ได้ก็ราคาป้าย98ทั่วไปอะครับมันจะมีคู่นี้นะครับผมอ่ามันจะมาพร้อมกับอีกคู่นี้เลยคือสั่งผ่านเว็บไนกี้เนี่ยมันต้องราคาเท่าไหร่นี่แหละแล้วมันจะส่งฟรีนะครับผมก็สั่งมาคู่นี้แล้วราคามันไม่ถึงนะครับก็อยากได้ส่งฟรีอะเนาะก็ไหนๆซื้อแล้วก็ซื้อ2คู่เลยละกันนะครับก็เลยได้คู่นี้มาแต่ว่าก็ยังไม่เคยใส่นะครับเป็นไนกี้แอร์จอแดนน่าแอร์จอแดนนี่ครับผม เป็นมิดนะครับก็เป็นสีแดงสีแดงตัดกับสีขาวแล้วก็มีสีดําตรงนี้นิดหน่อยนะครับพื้นก็เป็นสีแดงนะครับตอนนั้นก็ได้มาราคาป้ายก็อยู่ประมาณ3 0 0 0กว่าบาท4 0 0 0ไม่แพงนะครับมิดเป็นจอแดนมิดเนี่ยจอแดนมิดมันจะราคาไม่ค่อยแพงนะต่อไปก็จะเป็นรองเท้าคู่นี้แล้วนะครับที่แบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบอยากได้เลยนะครับเห็นในเน็ตแล้วแบบเฮ้ยไนกี้เอ็กซ์ูพรีมแล้วแบบสีม่งเจ็บอะแบบ เท่สติจัดแนวก็เป็นแบบไนกี้ซูฟายเอ็กกับซูพีมนะครับเป็นคาร์ไรก์กับซูพีมก็เป็นลายไฟนะครับเขาเรียกว่าไนกี้อะไรวะไนกี้ซูฟายจำไม่ได้แล้วะจำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับเป็นรองเท้าที่ใส่บ่อยมากนะครับก็ใส่บ่อยอยู่ช่วงนึงใส่บ่อยจนโซด้านในเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับมันหายไปนิดนึงอ่ะตรงคําว่าไนกี้อ่ะนะฮะ ตรงแต่โลโก้ซูพีมันอยู่แล้วแต่ไนกี้นี่ไปแล้วนะนะได้มาราคาประมาณ1 2ื่นสองนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาแม่งตกเหลือแ0ดพันเครับก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่รู้สึกว่าสวยนะครับรองเทา้าแม่งเบามากเดินเดินง่ายเดินสบายนะครับแต่ว่าเลือกชุดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับที่จะใส่กับไอ้เจ้าตัวเนี้นะตอนนี้ก็มีโลโก้ซูพีมด้เห็นไหมแล้วก็คู่สุดท้ายที่ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับตั้งแต่ ใส่มาก็คือ1ครั้งท้วนนะครับแล้วก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่รอยยับเวลามันจะยับอยู่แล้วแหละไอ้พวกจอแดนนะครับก็พยายามหาอะไรมาตอนนี้ก็มีชิวอยู่ข้างในเนี้ยใส่แล้วมันจะยืดรอยยับให้มันหายไปนะครับก็จะเป็น Nike Air Jordan 1 UNC เอ็กออฟไว้นะครับไนกี้แอร์จอแดนอันนี้เป็นไนกี้จอแดนไฮนะครับก็นั่นแหละครับสีฟ้าขาวนี่ครับผมมาแล้วก็มีแท็กออฟไว้นะครับราคา33,000 นี่ครับค่าที่แพงที่สุดในชีวิตแล้วก็คงจะไม่จบที่คู่นี้เหล่านะที่มันจะแพงที่สุดนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าคู่ไหนที่จะแพงกว่านี้นะครับก็คงอิงนานนะครับไม่ค่อยจะมีตังค์นะครับแล้วคือเห็นแล้วชอบมากชอบสีฟ้าอยู่แล้วก็เลยแบบจัดมาเลยนะครับก็คู่นี้ก็ใส่ไปแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นไนกี้เก้าเจ็ดสีเมนต้าอีกออบไวหรือว่าไม่ก็เป็นไนกี้เนี่ครับ X กับ ฟีเอฟก็ต์นีครับที่เล็งๆไว้เนาะก็มีประมาณ2คู่นี้แหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ชอบกดไลค์ share, กดแชร์กดซับสไคร์แล้วกันนะครับแล้ามาดูกันว่ารองเท้าคู่ต่อไปที่จะมาปรากฏในช่องนจะเป็นคู่อะไรนะครับคือถ้าได้มาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผมแล้วก็มาดูกันอีกทีสิ้นปีว่าเราจะมีรองเท้าเพิ่มก,กันกี่คู่นะครับตอนนี้ก็คำนวณกันไปนะครับว่า พี่ขวัญมีรองเท้าก,กี่บาทพี่พีมีรองเท้าก,กี่บาทน,นะครับก็นะครับ <c oughs> ก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับคลิปแนวๆน,นี้ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับผมบายบาย